พี่มูขอเอาออกแบบเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ ก็คือการคัดแบบ คนไหนยืนตำแหน่งคู่และคี่นะครับ อันนี้จะเป็นสิ่งที่วงล้อกำหนดมาแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่ามันออกอันไหนแปลว่าอันนั้นรอด ถ้าอีกอันนึงไม่ออกแปลว่าอันนั้นตาย เอาแล้วนะ ออกอันไหนแปลว่าอันนั้นรอด ไป สวัสดีครับท่านผู้ชมในวันนี้นะคะเราจะมาทำการเปิดรายการหาคู่รักให้แก่คนยากไร้นะคะ เนื่องจากคนยากไร้ส่วนใหญ่เนี่ยต้องทำงานหลังขดหลังแข็งเลยนะคะ อาจจะไม่มีเวลาได้เจอคู่รักสักเท่าไหร่ เราก็เลยจัดรายการนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อให้เขาได้มาสมานความสัมพันธ์กันในรายการนี้อ้าวพูดเยอะจริงๆแค่เออหาคู่รักคนจนเนี่ยง่ายๆธีมง่ายๆเลย อ่ะแต่ว่าการทำกิจกรรมนี้มันจะไม่เหมือนปกตินะคะ มันจะมีความสนุกและลุ้นมากกว่าปกติอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่ากิจกรรมนี้จะหาคู่รักที่เดินจับมือกันออกรายการไปได้หรือไม่ไปครับ มาไหนๆดูซิใครที่เป็นผู้ชายนะคะ มายืนฝั่งนี้นะคะ ใครที่เป็นผู้ชายยืนฝั่งนี้ได้เลยครับ ฝั่งนี้คือฝั่งผู้ชายนะคะ ฝั่งตรงข้ามคือฝั่งของคุณผู้หญิงนะคะ เดี๋ยวเราจะขอนับคนที่เข้ามาสมัครรายการก่อนนะคะว่ามีคนจำนวนเยอะขนาดไหนนะคะ เพราะว่ารายการของเราไม่สามารถพาพวกคุณไปหาคู่รักได้ทั้งหมดทุกคน เราก็อาจจะต้องคัดเหลือแค่จะเป็นแบบชายสามหญิงสามอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเรามีบอดี้การ์ดถึงบอดี้การ์ดเราจะเป็นผู้หญิงนะคะ แต่ว่าความสามารถเกินผู้หญิงอย่างแน่นอน มา เดี๋ยวเราจะนับคนก่อน ผู้หญิงที่เข้ามาสมัครนะคะ มีทั้งหมด
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดคนนะคะอ่ะส่วนผู้ชายนะคะมีทั้งหมดสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหก
ยี่สิบหกบวกสิบแปดได้เท่าไหร่ครับเด็กๆ ยี่สิบหกบวกสิบแปดได้สี่สิบสี่ใช่ไหม สี่สิบสี่ สี่ห้าสี่หกครบนะคะ โอเค ตอนนี้เราจะต้องกำจัดคนออกสักนิดสักหน่อยนะคะ เนื่องจากมีคนที่ เอออาจจะคุณสมบัติไม่เพียบพร้อมพอ อย่างที่บอกนะคะ ธีมของเราคือแต่งตัวให้ดูยากไร้ ให้ดูเป็นคนจนนะคะ ซึ่งถ้าคุณเป็นคนยากไร้ดูเป็นคนจนนะคะ คุณจะได้รับเลือกจากวงล้อได้เข้ารายการไปเลย อ่า มา เอาเลยแล้วกัน ขอผู้หญิงก่อน พี่มูขอเอาออกแบบเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ ก็คือการคัดแบบ คนไหนยืนตำแหน่งคู่และคี่นะครับ อันนี้จะเป็นสิ่งที่วงล้อกำหนดมาแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่ามันออกอันไหนแปลว่าอันนั้นรอด ถ้าอีกอันนึงไม่ออกแปลว่าอันนั้นตาย เอาแล้วนะ ออกอันไหนแปลว่าอันนั้นรอด ไป ห้ามสลับที่ห้ามขยับเลยนะคะ หลังจากนี้พี่บอดี้การ์ดช่วยดูด้วยนะคะ คนยืนเป็นตำแหน่งคู่นะคะ รอด เพราะฉะนั้นคนยืนตำแหน่งคี่จะไม่รอดนะคะ ชึบ ตำแหน่งคี่ก็คือหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ห้ามเกียร์นะ เก้า อุ้ย น้องวัว น้องวัวจนเหรอ น้องวัวแต่งตัวจนเหรอ อาจจะแบบ เออ ไปถลกหนังวัวจากแบบฟาร์มข้างบ้านมาอะไรแบบนี้ ใช่ไหมครับทุกคน เขาอาจจะเห็นแบบนี้อาจจะจริงๆแล้วอาจจะแต่ว่าเขาได้เข้ารายการนะคะ อ่ะ คุณได้เข้ารายการนะคะ พวกคุณได้ไปต่อ ส่วนคุณผู้ชายนะคะ จะขอถามวงล้อว่า เอาใครออกเลือกอันนั้นเลยครับ อ่ะ วงล้อ อยากให้คู่หรือขี้ออกเลือกเลยครับ อันไหนออกแสดงว่าอันนั้นตายครับในรอบนี้ ขี้นะครับ ขี้ออกแปลว่าขี้ตายอีกแล้ว โอ้ วงล้อไม่ชอบขี้ ไม่ชอบคนมีขี้ไง ชอบคนมีคู่ อ่า คนไหนขี้ก็โดนนะครับ เออ แสดงว่าทั้งผู้หญิงและผู้ชายวงล้อบอกว่าให้เอาขี้ออกทั้งคู่เลย ชึบ
เอาไปตุยอีกคนนี้ถึงแล้วเนี่ย ชึบ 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 โหมุกตาลายแล้วเนี่ยทุกคนแย่แล้วดิฉันตาลายแล้วล่าสุด
ถ้าดิฉันฆ่าใครผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับทุกท่าน อ่ะ เดี๋ยว เอ้ย ตอนนี้เราอยู่ในวงนี่ เพราะฉะนั้นเราสามารถคัดต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะคัดเป็นแบบ ทีนี้จะเป็นคุณสมบัติที่ลึกเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ ก็คุณสมบัติ อาจจะ จริงๆจะจริงๆใจจริงแล้วอะไม่อยากมองคนที่ภายนอกเลยนะคะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ห้ามไม่ได้ กฎของรายการมันต้องคัดอีกนิดนึงนะคะ ขออนุญาตนะคะทุกคน ชึบ อันไหนออกแปลว่าจะต้องโดนออกนะคะ เอ่อ ฆ่าคนที่มีผมสีทองนะคะ คนที่มีผมสีทองเนี่ย อาจจะยังมีคุณสมบัติไม่เหมาะกับการเข้ารายการนี้นะคะ แล้วก็เห็นเด่นชัดเลย อันนี้ถือว่าเป็นทองนะครับ อ่า คนนี้ถือว่าเป็นส้มแล้วกัน ส้มยังไม่ทอง อ่ะ ไหนดูซิ คุณผู้ชายมีคนทองหรือเปล่า เฮ้ย ไม่มีเลยเหรอ ผู้ชายไม่มีคนใส่ผมทองมาเลยครับทุกคน ผู้ชายไม่มีใคร โอ้ย คนนี้มีผมทองนิดหน่อย อ่ะ คุณสมบัติของคนผมทองก็คือไม่ผ่านนะครับ ป่ะ ที่เหลือได้เข้ารอบค่ะ เข้าวงเลยค่ะ เราจะมายืนบนนี้นะคะ เป็นเวทีของเรา อ่า เวทีแห่งนี้มีเลดโซนด้วย เอ้ย รีบมาครับ หญิงชายต้องกล้าหาญนะคะ มาขี้โกงขี้กลัวไม่ได้นะคะ แท่นนี้เป็นของผู้หญิงนะคะ แท่นนี้เป็นของผู้หญิง ส่วนแท่นนี้เป็นของผู้ชายครับ ผู้ชายมายืนแท่นนี้ครับ ผู้ชาย ผู้ชายมายืนแท่นนี้ค่ะ ผู้ชายค่ะ เราจะทำการ แผลงสอนแล้วนะคะว่า ผู้หญิงกับผู้ชาย คนไหนที่พี่มุกยิงแสดงว่าต้องมาคู่กัน โอเคไหม คนไหนที่พี่มุกยิงอ่ะ หนูจะเดินออกมาแล้วก็จับคู่กันเดินออกไปเลย เข้าใจไหม หันหน้ามาตรงนี้ให้หมดเลยครับ ผู้หญิงด้วย ผู้หญิงด้วย ผู้หญิงก็หันหน้ามาค่ะ อ่ะ และคนที่ได้ไปหาคู่คนแรกนะคะ หลังจากพี่มุกยิงเดินออกมาด้วย คือเบอร์สิบเอ็ดครับ อ่ะ เดินออกมาโลก เดินออกมา ส่วนน้องผู้หญิงนะคะที่จะได้คู่กับคนนี้นะคะ ไม่รู้น้องผู้หญิงอยากคู่หรือเปล่านะคะ แต่ว่าดวงหนูมาคู่กันน่ะ ก็ต้องคู่แล้วล่ะ ผู้หญิงก็คือ แทมทะแดมแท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 มวงล้อบอกว่า ผู้หญิงคนนี้ครับ หนึ่งสองสามสี่คนนี้ครับผม คนนี้โลกออกมาคู่ เออ อ่ะ ได้คู่รักหนึ่งคู่แล้ว แต่งตัวน่ารักทั้งคู่เลยครับ ดูเข้ากันดีนะคะ อ่ะ เราเข้าวงก่อนค่ะเด็กๆ พอไปถึงปุ๊บนะ ยืนสองฝั่งแล้วก็หาอีกสองคู่เลยนะคะ อุ๊ยทำไมมีการฆ่ากันเกิดขึ้นนะครับ ใครต่อยใครอะเมื่อกี้ อุ๊ย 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 เอาใหม่ ทุกคนขอยืนแบบคนละฝั่งเลยนะคะ ผู้หญิงกับผู้ชาย อย่างรวดเร็ว ปฏิบัติ ผู้หญิงกับผู้ชายยืนคนละฝั่งครับ พี่โมจะนับ นับบัดนี้ งั้นพี่โมจะใช้วงล้อ ตอนนี้เหลือ เหลือฝั่งละกี่คนแล้วเนี่ย ขอนับก่อนนะ เร็วๆ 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 ตอนนี้ผู้หญิงนะคะ เหลือสองสี่ เหลือหกคนนะคะ ส่วนคุณผู้ชาย อ้าว แล้วคู่รักเธอหายไปไหนล่ะ ถ้าคู่รักเธอหายแสดงว่าเธอไม่ได้ไปต่อแล้วล่ะ เออ คู่รักเธอหายไปอ่ะ เธออด อดมีคู่เลย สอง สี่ หก ผู้หญิงมีหกนะคะ ส่วนผู้ชายมี สอง สี่ หก แปด สิบ นะคะ สงสารมากเลยบุญมีแต่กำบังอุตส่าห์ได้คู่รักซะละ น่าจะโดนคนแปลกหน้าฆ่าทิ้งนะคะ อาจจะเป็นสามีที่แท้จริงที่ตามมาหึงก็ได้ ใช่ไหม ใครจะไปรู้ คู่รักคู่เดียวเลยนะครับ เดี๋ยวจะหาผู้หญิงก่อนละกัน ผู้หญิงคนไหนที่จะได้คู่นะคะ ในวันนี้ ก็คือ พี่โมจะฆ่าคนอื่นที่ไม่ได้คู่ออกหมดทุกคนเลยนะคะ และคนที่ไม่ได้คู่ในวันนี้นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ คุณไม่ได้ไปต่อนะคะ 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 และคุณไม่ได้ไปต่อ คุณคือหนึ่งเดียวผู้หญิงที่รอดนะคะ คุณผู้ชายนะคะ ช่วยมายืนเรียงกันใหม่ด้วยนะคะ ผมจะค้นหาคนที่จะได้คู่กับน้องผู้หญิงคนนี้ อ่ะ ยืนตรงนี้ได้เลยค่ะ ยืนกลางถนนได้เลยค่ะ เรียงตามตำแหน่งเบอร์ที่ชอบได้เลย อ่ะ ในวงในวง วงบีบโคตรเร็วอ่ะ อ่ะ หันมาหันมา พี่โมจะตามหาแล้วนะว่า คนไหนที่เหมาะสมที่จะคู่กับน้องผู้หญิงคนนี้นะคะ อ่า ไหนดูซิไปวงล้ออยากให้น้องผู้หญิงคนนี้คู่กับคุณผู้ชายคนไหนคะ ขอเป็นผู้ชายที่แสนดีที่จะไม่ทำร้ายผู้หญิงและก็รักและซื่อสัตย์น้องผู้หญิงคนนี้ตลอดไป แล้วก็คือ ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านครับ คุณไม่ได้ไปต่อนะคะ คุณไม่คู่ควรกับน้องเลยนะคะ คุณมันเป็นโจรมาตั้งแต่ชาติปางไหนหรือเปล่าเนี่ย คุณเคยเออ ตบผู้หญิงใช่ไหม และคนที่ได้รับ คู่ในวันนี้ก็คือน้องผู้ชายคนนี้นั่นเองนะคะ อ่ะ สมมงไหมคะทุกคน ดูเข้ากันดีไหมอ่ะไหนไหนยืน เอ่อ พลอดรักกันให้พี่มุกดูหน่อยครับ หนูได้คู่รักแล้วในวันนี้ หนูพลอดรักให้พี่ดูหน่อย ทำยังไงก็ได้ให้ดูรักกันน่ะ สิ่งสุดท้ายที่จะตัดสินว่าน้องทั้งสองคนนี้นะคะ จะได้ไปกันต่อหรือไม่ ก็คือการที่สองคนนี้นะคะทำท่า อะไรก็ได้นะคะ พี่มุกยิงปืนขึ้นฟ้าเมื่อไหร่ ให้หนูกดท่าพร้อมกันนะคะ ถ้าหนูทำท่าเดียวกัน แปลว่าหนูจะได้ เป็นคู่รักอย่างแท้จริงค่ะ เอาละนะหนึ่งสองสาม ดูสิ โอ๊ย โอ๊ยเขาทำท่าเดียวกันนะแก โอเคค่ะ หนูได้ไปต่อค่ะ พี่ไม่กล้าพลากหนูออกจากกันเลยค่ะ อ่ะ เราฆ่าตัวตายอ่ะหนูอยู่อยู่พลอดรักกันต่อไปโลก หนูจะอยู่ด้วยกันไปจนตายเลยค่ะ พี่บอดี้การ์ดฆ่าตัวตายเลยโลก อ่ะ แล้วเราก็จะให้รางวัลแก่คนที่ตายช้าที่สุดแล้วกันนะคะ ใครตายช้าที่สุดคนนั้นก็จะได้รับรางวัล อืม อุ๊ย คนนี้เขาเข้ากันดีมากเลยอะครับ โอ้ น้องผู้ชายนะคะ อยู่ผู้หญิงตายก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นน้องผู้ชายมีอายุยืนยาวกว่าจะได้รับของรางวัลไปนะคะ เป็นมรดกตกทอดจากพี่ Mokuchii อ่ะ น้องที่เป็นผู้ชนะนะคะ ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็หนูรู้หรือยังว่าคู่ของหนูคือใครเมื่อกี้แอบแอบเห็นชื่อหรือยัง อ่ะก็วันนี้นะคะ การหาคู่รักของเราก็ได้สำเร็จนะคะ ดีใจมากเลย แล้วก็ได้คู่รักที่ได้จับมือกันออกรายการไปด้วย วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ใครอยากเล่นกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ก็มาเจอพี่มุกได้ใน stream เพจ Mokuchii ทุกวันเลยนะคะ บ๊ายบาย